ไตวายเรื้อรังพูดง่ายเขากินไม่ได้ทรุดเลย
เยอะ
เขาก็เจอตัวตัวนี้ขึ้นมาส่งสั่งมาให้เนาะแม่กิน ระบบขับถ่ายดี หมอก็บอกผลเลือดดี บางทีอาจจะไม่ต้องฟอกเข้าใจไหม
ชื่อโคค่ะ อายุแปดสิบห้า
ชื่อมนทาเฉลิมสุขสันต์ค่ะ อายุหกสิบปีค่ะ ความดันน่ะเขาเป็นมาสามสิบปีได้แล้ว
อ๋อมีความดัน
ค่ะ ถ้าเบาหวานนี่สักสิบปีได้ค่ะ
อ๋อ
พอเป็นมาพอเป็นมาก็รักษามาตลอด ไตเขาก็เริ่มไม่ดีอ่ะ เป็นไตเรื้อไตวายเรื้อรังพูดง่าย
ว่าจะทำเส้นฟอกไตอะไรเงี้ย
หมอก็ก็ให้กินรักษามาเรื่อยๆ พอช่วงโควิด
อ๋อคือ
เดือนสิงหาตุล
ครับ
แม่เป็นโควิด
เยอะ
ทรุดเลย หลังจากหายจากโควิดแล้วก็ไปหาหมอ
ครับ
หมอโรคไตนะคะ
อืม
ก็บอกหมอบอกหมออย่างนี้แหละว่า แม่แย่ ไม่ค่อยดีเลยกินอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย หมอก็บอกว่าเนี่ยหมอแม่ตรวจเลือดแล้วแม่ขาดสารอาหาร
อืม
ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง เพราะว่าแม่กินไม่ได้เลย กลับมาบอกน้อง เขาเป็นพยาบาลนะคะเขาก็ดู เขาบอกว่าจะปล่อยให้แม่ฟอกไตไม่ได้
อื
จะไม่ยอมให้แม่ฟอกไตอะไรเงี้ย
ม
แล้วเราเราคิดกันนะว่าจะไม่จะไม่ฟอก
ครับ
แม่ก็บอกจะไม่ฟอก น้องบอกไม่ได้ ถ้าถึงขั้นฟอกต้องฟอกเขาก็เจอตัวตัวนี้ขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูไต
ก็ต้องฟอก
เอามาให้แม่กินตั้งแต่ตุลาเริ่มกินมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย ตอนแรกก็ทดลองเหมือนทดลองสิบวันแหละ น้องก็เอาสั่งมาอีก สั่งมา จนช่วงปีใหม่ก็สั่งมาเป็นลังเลย
รับดี
เราดูไม่เป็นหรอกใช่ไหมถึงเจาะเลือดเราก็ดูไม่เป็น
ก็ต้องถ่ายไปส่งให้น้อง
ให้ ส่งไปให้น้องดู น้องก็บอกว่าเออดีค่าดีขึ้น น้องก็เลยพูดง่ายเชื่อ
ครับ
เชื่อก็ส่งสั่งมาให้น้องแม่กิน ตอนเช้ากินสีซองเขียว
วันละ ครับ
พอตอนกลางวันก็บ่ายสองก็จะกินซองสีเหลือง
สีเหลือง ครับ
แล้วตอนช่วงหกโมงก็จะกินสีเขียว เขาเชื่อเชื่อว่าแม่ฟื้นได้เร็ว
อืม
แล้วก็เขาดูแบบดูผลเลือดแล้วเขาก็ดูแบบ
การวิจัย
การวิจัยก็คุยกับหมอไปตลอด เขาจะถามหมอตลอด
ครับ
พอ
หมอบอกว่าเออ
ไปไปโรงพยาบาลกลับมาก็
เนี่ยไปโรงพยาบาลยังเอาไปให้หมอดูนะ ด้วยความเราไม่มีความรู้ไง เราก็รู้ว่าแม่กินได้เปล่าไง
ครับ
ก็เอาไปให้หมอดูเลย หมอ แม่กินไอ้นี่กินได้ไหม ถามหมอนะกินได้ไหม
ครับ
หมอบอกว่ากินได้ เพราะถือว่าต้องประคองไป เหมือนฟื้นฟูไตไป เพราะหมอบอกอะบางทีอาจจะไม่ต้องฟอกเข้าใจไหมเพราะหมอหมอเขาดูผลเลือดนะ
ไตแย่
หมอก็จะถามหมอ เป็นยังไงบ้างคะหมอ หมอผลเลือดดี หมอบอกงี้นะเออแต่เราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรนะ
พอดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดียังไง
หมอก็บอกผลเลือดดี ระบบขับถ่ายดี เขาเป็นเป็นคนด้วยสมัยก่อนนะ สามสี่วันถึงจะถ่าย ถ้ากินไอ้นี้ไปนะ กินนี้ไปนะ จะ
จะขับถ่ายดี
จะขับถ่ายดี
ครับ
น้องเขาจะต้องแบบทฤษฎีเขานะ ถ้างานนี้แล้วก็เขาเชื่อค่ะ
ทานง่าย อร่อย เปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ